สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่ออมล วงศ์สุนทรพจน์ค่ะ
อ่าชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อไว้ค่ะ
ไว้นะคะน้องไว้น้องไว้ตอนนี้เรียนอยู่คลาสอะไรคะของอาจารย์แบงค์
เอ่อเรียนอยู่คอร์ส N สาม ค่ะ
ปัจจุบันน้องไว้ทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่คะ
เป็นนักศึกษาค่ะอยู่ชั้น
ค่ะเรียนที่ไหนคะ
เอ่ออยู่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะอยู่ปีอะไรคะ
ปีสี่ค่ะ
ปีสี่เหรอคะค่ะน้องไว้เออมาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วมีความรู้สึกหรือความประทับใจอะไรบ้างคะที่ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ค่ะก็ได้เรียนพิเศษภาษาญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกค่ะตื่นเต้นมากแล้วก็ประทับใจมากค่ะคือไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ไหนมาก่อนคือไม่ได้เรียนพิเศษอะค่ะส่วนใหญ่ก็เรียนกับที่มหาลัยเท่านั้นแต่แบบว่าพอได้มาเรียนที่นี่ก็รู้สึกว่าเออน่าสนุกจังเลยค่ะแบบอยากเรียนคอร์สต่อไปคือตอนแรกก็ตอนแรกคิดว่าไม่ไม่ได้อยากเรียนพิเศษที่ไหนเป็นพิเศษอะค่ะคือหนูแค่คิดว่าเรียนในมหาลัยก็น่าจะพอแต่ที่จริงมันยังไม่พออะค่ะ แล้วพอดีที่จริงอาจจะพอแล้วค่ะแต่หนูรู้สึกว่าหนูยังแบบว่ายังไม่เก่งพอแต่พอมาเรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะก็ได้เคล็ดลับหรือว่าวิธีการสอนของอาจารย์ดีมากค่ะคือมันทำให้เห็นถึงว่าความแตกต่างของภาษาเป็นยังไงค่ะเพราะว่าภาษาบางตัวค่ะคือเราเปิดในดิกเราก็ไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะว่าเออมันถึงแม้ความหมายเหมือนกันแต่ว่ามันใช้มีลักษณะการใช้ที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็ พวกการสอนพวกคันจิอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบมากค่ะมันมาถึงรากศัพท์ดีค่ะถ้าส่วนเรื่องอื่นหนูก็ชอบหมดค่ะประทับใจมากค่ะที่ได้มาเรียนที่นี่
อืม แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศดีค่ะสำหรับ N สาม หนูหนูชอบมากค่ะพอดีหนูไม่ชอบเรียนกับคนเยอะๆเท่าไหร่คือแบบว่าเรียนกันแล้วก็มีคนในห้องเงี้ยค่ะเขาก็จะถามตอบกันแล้วเขาก็จะแบบก็ได้ความรู้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะว่าอ๋อมันมีตัวนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องไว้มีอะไรที่จะฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ค่ะก็อยากจะให้สอนอย่างนี้ต่อไปนะคะจะได้มาเรียนอีกแล้วก็อยากให้แบบว่ารุ่นน้องหรือว่าพี่ๆคนอื่นที่สนใจมาเรียนที่นี่ก็มาเรียนได้นะคะว่าสอนดีมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ